มาต่อตรงนี้ครับ เขายังอธิบายห้องทดลองอยู่นะครับ ก็บอกว่ามีตัว atomizer นะครับ มีตัวฉีดฝอยละอองนะ ฉีดน้ำเกลือนะครับ เป็นแบบ จะมี 4 หัวนะ เป็น four jet นะ saline atomizer นะครับ ก็มีน้ำเกลือความเข้มข้น 0.9% เนี่ย อันนี้ใช้สำหรับเป็นตัวจำลองอนุภาคนะครับ ซึ่งจะมีขนาดตั้งแต่ 0.3 ไมครอนจนถึง 5 ไมครอนนะครับ ก็ฉีดพ่นเข้าไปในพื้นที่ปรับอากาศ อนุภาคที่ล่องลอยในอากาศพวกนี้นะครับ airborne particle พวกนี้เนี่ย ก็ ถูกปล่อยตรง ปากของหุ่นนั่นแหละนะหุ่น A นะหุ่นตัวที่ 1 หุ่น mannequin A นะครับ การนับอนุภาคนะครับ ก็มีการนับอนุภาคนะครับ ที่ 4ตำแหน่งนะครับ ภายในห้องนะครับ ก็คือ เลข 5 6 7 8 นะครับ ในรูปที่ 4 นะครับ รูปที่ 4 อยู่ไหน นี่เป็น top view ของห้องทดลองเนาะ เขาบอกว่าหุ่นตัว A ตัวนี้เป็นตัวพ่นอนุภาคนะครับ แล้วก็มีการวัดที่ตำแหน่ง 5 6 7 8 นะ อันนี้ก็จะมีการติดตั้ง ตัวนับ particle ไว้ 4 ตำแหน่งในห้องนะครับ มี แล้วก็มี ที่ breathing zone นะครับ ของหุ่น ABCD เนี่ยในรูปที่ 4 เมื่อกี้เนี่ย เขาก็จะวัด ที่ 2 ระดับนะครับ ก็คือที่ตำแหน่งประมาณ 1 เมตรกว่าๆแล้วก็ประมาณเมตร70นะครับ ที่อยู่เหนือพื้นนะครับ เมตรกว่าๆก็ สมมุติถ้าเรานั่งทำงานเนี่ย เมตรกว่าๆก็อยู่เหนือโต๊ะนิดหน่อยนะครับ เมตร70ก็ท่วมหัวนะครับ ตอนที่เรานั่งในเมตร70มันก็ท่วมหัวเนาะก็แปลว่าเขามองตรงนี้เป็น breathing zone นะ เขาก็จะวัดที่2ตำแหน่งนะวัดที่2ตำแหน่ง นะก็แปลว่าวัดที่4จุด ในห้องใช่ไหมแล้วก็ยังวัดใน breathing zone ของหุ่นแต่ละตัวเนี่ยที่2ระดับด้วยนะครับ ก็คือตำแหน่ง1เมตรกับเมตร70นะครับ แล้วก็มีตัว ที่เป็น handheld นะเป็นตัวนับอนุภาคที่เป็นแบบ มือถือนะอีก2อันนะครับ อันนี้ก็ ติดตั้งไว้ที่ sampling tree นะครับ ที่เสาติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับ เพื่อที่จะวัดความเข้มข้นของอนุภาค ในพื้นที่ ปรับอากาศครับโอ้ก็แปลว่าติดตั้งเซ็นเซอร์หลายจุดเนาะ4ตำแหน่งรอบห้อง อีก2ตำแหน่งที่หุ่น4ตัวเป็น8แล้วนะ บวกกันเป็น16เป็น12แล้วเนาะ แล้วยังมีอีกมีไอตัว handheld อีก2ตัวก็เป็น14จุดเนี่ย เนาะเพื่อที่จะวัดอนุภาค ที่แต่ละจุดของห้องนะครับ